เฮ้ย จ้างดีไหมเนี่ย พอเห็นสภาพคนมาเต้นแล้วกูเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยเลยนะครับ เห็นคนเต้นเนี่ยให้ดูอีกที โอ้โห บาดใจเหลือเกิน ผมนี่แทบอยากจะเอาตาไปจุ่มน้ำล้างตาเลยครับ ดูมันเต้น โอ้โห สเต็ปอย่างมา นี่มันเลเก้นี่หว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hookah Cafe Simulator นะครับสัปดาห์นี้พวกเราก็เข้าสู่ part ที่ 3 แล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เดี๋ยวผมขอเติมสต็อกของนิดนึงนะครับ ผมก็สั่งพวกถ่านมานะครับ แล้วก็สั่งพวกกลิ่นต่างๆมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ตอนนี้ก็นี่ไงเต็มเลยนะครับ กว่าจะเติมเต็มเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมมาเตรียมของให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้จะเป็นถ่านที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ เจ้าหม้อตรงนี้ให้หมดเลย ดูซิว่ามันจะใส่ได้เท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าจะใส่ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ งั้นก็ใส่ไปให้หมดเลยเนาะ มาครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดร้านกันนะครับ แล้วก็ภารกิจหลักของเราตอนนี้ก็คือให้ทำการสั่งซื้อกล้อง CCTV นะครับ กล้อง CCTV เนี่ย โอ้โห ดีมาก กำลังต้องการเลย มันจะช่วยตรวจจับลูกค้าที่ไม่ยอมจ่ายตังค์เรานะทุกคน นี่แหละที่เราต้องการ จาก part ที่ผ่านๆมาเนี่ย ผมโดนชิ่งบ่อยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้านี่จะมาเปลี่ยนแปลงร้านของผมเลยแหละ มันจะช่วยตรวจจับเจ้าพวกหัวขโมยพวกนี้นะครับ กินเราชิ่งเนี่ย สำหรับกล้องเนี่ยราคาเท่าไหร่ดูหน่อย โอ้โห 75 ดอลลาร์เลยครับทุกคน แต่ว่าคุ้มครับ แลกกับการจับเจ้าหัวขโมยเนี่ย ยังไงก็คุ้มครับ 75 ผมก็ยอมนะ ตอนนี้โดรนส่งของก็กำลังจะมาส่งเรานะครับ เราสามารถกดดูรายละเอียดได้นะ แล้วก็ผมวางแผนว่าจะขยายร้านนะครับทุกคน เราจะมาอัปเกรดพวกเก้าอี้เพิ่มนะครับ ถ้าเรามีเก้าอี้เพิ่มโต๊ะเพิ่มเนี่ย เท่ากับว่าเราสามารถรองรับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ เราก็จะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเอง ฮ่าฮ่า เราก็จะรวยนะครับทุกคน ซึ่งผมจะอัพโซฟาก่อนนะครับ โต๊ะธรรมดาเนี่ยเราต้องซื้อเก้าอี้มาอีก4ตัวนะ ซึ่งมันต้องใช้งบเยอะนะครับ แต่ว่าโซฟาเนี่ยซื้อมาเป็นชุดพร้อมโซฟาเลยนะครับ 70 ดอลลาร์เองนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะอัพเป็นโซฟาเลยนะ ซึ่งมันก็โอ้โหมีเยอะมากเลยนะครับ เราเปิดร้านแล้วจริงๆใช่ไหมลูกค้าไม่มาสักเจ้าเลยนะ โดรนก็ยังไม่มาส่งนะครับ งั้นช่วงเวลานี้ เรามา ปรุงอาหารกันก่อนนะครับ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า เรามาทำเวทมนต์กันดีกว่านะครับ ทำให้ลูกค้าเขาฟินนะ ในครั้งนี้เราจะเอาสูตรแรกก่อนเลยละกัน Banana and Milk นะครับ Banana and Milk จะต้องใช้ กลิ่น Banana นะครับ ก่อนอื่นเลยเกือบลืม เราต้องใส่ นี่เลยครับ ส่วนผสมหลักก็คือ น้ำแกงนะครับ ใช่แล้วมันคือน้ำแกงนะครับทุกคน แล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะครับ ต่อมาก็เป็นนมนะ นี่นะครับ นมอยู่ข้างกันเลยนะ ปึ๊บ เราก็จะได้เป็น น้ำแกงรสบานาน่าแล้วก็มิลค์ กลิ่นนี้ก็น่าจะเป็นที่นิยมนะ ดูดิ มีรูปนะครับ เป็นรูปกล้วยแล้วก็รูปเหมือนไอศครีมเลยนะ โอ้ น่ากินนะครับ น่ากิน แต่มันเอาไว้ <laughs> พ่นควันเฉยๆนะครับ มาครับลูกค้าเราก็มาแล้วนะทุกคน เชิญนั่งครับ โต๊ะที่1เลย เขาต้องการเป็นคาราเมลนะครับ คาราเมลนี่ก็ยังเป็นรสยอดนิยมนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราก็มาปรุงให้ลูกค้าหน่อยนะ บารากุเราก็ใกล้จะพังเต็มทีแล้ว ดูจากรอยร้าวนะครับเนี่ย <laughs> คาราเมลเราเหลือแค่3เองนะเนี่ย แต่ต้องทำเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านไป โอเค เรียบร้อยครับ บารากุเรียบร้อย กาแฟไม่เอาใช่ไหม มาแล้วครับ เชิญฟินกันเลยนะครับ สดชื่นจังเลยแค่ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาถ่านมาเติมให้นะ <laughs> เราต้องห้ามลืมเติมถ่านนะครับ นี่ ผมเตรียมไว้ตั้ง 11 ก้อนนะครับ ฟินกันให้เต็มที่นะครับ แล้วก็กล้องเราน่าจะมาส่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเอากล้องหน้าร้านหน่อยนะครับ นี่ไง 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 อันแพ็คมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอวางก่อน เอากล่องไปทิ้งนะครับ ผมชอบลืมนะ โอเค ส่วนกล้องเนี่ยเราจะต้องไปติดตรงกำแพงนะครับ ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ผมมีที่วางดีๆอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะ มันจะเห็นประตูตรงด้านหน้านี่นะครับ แล้วก็จะเห็นประตูทางเข้าทางออกด้วยนะครับ ติดทีเดียวได้2ที่นะครับ นี่มีเลเซอร์ด้วยทุกคนดูดิ โอ้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ใครจะชิ่งร้านผมเนี่ยโดนตรวจจับแน่นอนนะครับ มาครับ เราก็มาเอาเงินกันก่อน เจ้านี้ 48 ดอลลาร์นะครับ ไหนดูหน่อยซิ เอาอะไรดีครับ เชิญนั่งโต๊ะที่1ครับ มีแค่โต๊ะเดียวนะ <laughs> เขาเอาเป็นกาแฟนะครับ กาแฟ แล้วก็เป็น Banana and Milk นี่ไง รสใหม่เรานะครับ ในที่สุดก็มีลูกค้าสั่งสักทีนะครับ เชิญเลย เชิญเป็นหนูทดลองคนแรกให้ผมได้เลยนะครับ ดูซิว่า รสใหม่เรามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะก็เป็น Banana and Milk นะครับ เติมเข้าไปปุ๊บ โอเค ถ่านเราจะหมด ดีนะผมซื้อมาเตรียมไว้นะถ่านเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกาแฟด้วยใช่ไหม ผมทำกาแฟเตรียมไว้เยอะเลยนะครับ เชิญครับพี่ๆ เรามาดูซิว่ารสใหม่เรามันเป็นยังไงนะครับ หอมหวนมากค่ะ ฟินได้ทั้งวันเลย แน่นอนครับ สูตรใหม่ของผมเนี่ย รับรองขึ้นสวรรค์ทุกคนนะครับ โอ้โห ดูดิพ่นไม่หยุดเลยทุกคน <laughs> น่าจะฟินจริงนะครับ โอ้โห สูตรใหญ่เลย จ่ายตังค์ด้วยนะครับ อย่าลืมจ่ายตังค์ แล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงกลางคืนแล้ว เอ้ย เดี๋ยวผมไป หาอะไรมาเติม energy นิดนึงนะครับ ยังเปิดอยู่ไหมเนี่ย open อยู่ ต้องรีบแล้วล่ะ เอ้ย ยังทันอยู่นะครับ โชคดีไปนะ ผมจะเปิดทั้งคืนเลยนะครับ หาเงินรัวๆนะ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับ ลืมดูเลยให้ทำการอัปเกรดนะครับ ซื้อที่ปิ้งมานะ โอ้ แล้วก็ อะไรเนี่ย ตำรวจนะครับ ตำรวจมีอะไรครับ อ๋อ ตำรวจนะครับ เขามาเอาเงินให้เรานะ เพราะว่ากล้องของเรานะครับ ตรวจจับพวกขโมยใช่ไหมไอ้ลูกค้าที่ไม่ยอมจ่ายตังค์อ่ะ แล้วทีเนี้ยตำรวจเขาก็จะไปตามเอาเงินมาให้เรา โอ้โห มีระบบนี้โคตรสมจริง เออ ดีครับดี นะ ก็ชิ่งไปเถอะ ยังไงเราก็ได้ตังค์นะครับ ตอนนี้ <laughs> เชิญครับ โต๊ะที่หนึ่งนะ รับเป็นอะไรดี เป็น Banana and Milk โอ้โห มีแต่คนต้องการรสใหม่นะครับ รสชาติใหม่ น่าจะอร่อยน่าดูนะ coffee ด้วยนะครับ เชิญเลยครับคุณลูกค้า ลูกค้ามากันใหญ่เลย เฮ้ย นี่มันกลางคืนจริงป่ะเนี่ย <laughs> ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับ แล้วก็ถ่านไปให้นู่นด้วยเกือบลืม เชิญครับ ตอนนี้ถ่านเราหมดนะครับ เอามาเติมสต็อกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเกรดร้านเรากันนะครับ เขาบอกให้เราซื้อที่ปิ้งย่างนะครับ ที่ปิ้งย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่ อันนี้ไงนี่ไง <laughs> ถ้าเป็นงูนี่มันแทบจะฉกตายแล้วนะ อันนี้คือ grill นะครับ ที่ปิ้งย่าง 85 ดอลลาร์นะครับ โอเค อัปเกรดเลย มาครับ ต่อไปให้ทำการ ซื้อ burger supply ด้วยเหรอ ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ shop เนาะ ผมจะสั่งซื้อที่ Amazon เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการสินค้าแบบรวดเร็วนะ ตอนนี้เราพอมีเงินละ เราจะสั่งแบบเร็วๆนะครับ นี่ไง burger supply นะครับ 22 ดอลลาร์นะ จัดไป เชิญโต๊ะทีหนึ่งครับ โทษทีที่ให้รอนานนะ <laughs> ลูกค้ารอจนหลอดแดงอ่ะทุกคน เออร้านเรามันดีจริงๆนะ แบบทุกคนต่างเฝ้ารอนะครับ นานแค่ไหนก็รอนะ อันนี้เป็นอะไรนะ คาราเมลปะ คาราเมลนะครับ เกือบละ มัวแต่คุย ลืมดูนะว่าเขาต้องการอะไรนะครับ มาแล้วมาแล้ว คาราเมลอย่างเดียวเนาะ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าของน่าจะมาส่งแล้วนะ พวก burger supply ที่เราสั่งใช่ไหม นี่ไงเขามาส่งไวมากเลยนะครับ เดี๋ยว unbox ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวของวางไว้ข้างนอกก่อน <laughs> อนามัยเป็นศูนย์จริงนะครับร้านนี้แต่ว่ารับรองว่าแซ่บนะ มาครับมาครับแซ่บๆเลยแฮมเบอร์เกอร์มาใหม่จ้า โอ้ ดูดิ พอใส่เข้าไปนะครับ แบ่งชุดออกมาเลยนะ มีผักนะครับ โอ้โห โคตรน่าทำเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาถุงไปทิ้งหน่อยนะครับ เคลียร์ของเรียบร้อยครับ แล้วก็เชิญครับโต๊ะที่1ว่างนะ เอาเป็น coffee กับคาราเมลนะ คาราเมล add ไป แล้วก็ coffee นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังคิดที่จะจ้างลูกจ้างนะครับ เราสามารถจ้างลูกจ้างได้นะครับ มาตรง manage ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีตั้งแต่บอดี้การ์ดนะครับ พนักงานรอนะ พนักงานบริการนะครับ มีเชฟด้วยนะ แล้วก็มีแคชเชียร์ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีแดนเซอร์ด้วย <laughs> จ้างมาเป็นรอบนะครับ รอบหนึ่ง5 ชั่วโมงนะทุกคน มันก็จะดึงดูดลูกค้าอะไรแบบนี้ป่ะ แล้วการจ้างเนี่ยดูแต่ละคนเนี่ย อย่างบริการนะครับ รอบละ500นะ เรามีเงินเท่าไหร่100เดียวนะครับ ต้องรอไปก่อนนะ โอ้โห แพงเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย แต่ว่าแดนเซอร์50เองนะครับ ลองจ้างมาไหม <laughs> เก็บเงินไว้ก่อนนะ ตอนนี้เรายังเอาเงินไปใช้อย่างอื่นไม่ได้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้เขาเอาอะไรนะ กาแฟกับอะไรนะ ลืม แย่ละ คาราเมล คาราเมลแหละ ใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> เชิญฟิน ของร้านนี้มันดีจริงๆ โอ้โห ลูกค้าถึงกับยกนิ้วให้นะครับ มันเอาอีกแล้วครับ ไอ้พวกหัวขโมยนะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ถ้ากล้องตรวจจับได้เนี่ยมันจะขึ้นนะครับ นี่ไง Thief Spot นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตำรวจจะตามไปจับไอ้พวกนี้นะครับ โอ้โห มันแกล้งชมให้เราดีใจนะครับ แล้วมันก็ชิ่งหนีไปในพวกนี้ เหลี่ยมจัดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเจอตำรวจไอ้พวกเวร ตำรวจเขาก็จะไปจับมาให้เรานะครับ เฮ้ย ถังขยะจะพังแล้ว โอ้โห ไม้กวาดยังไม่ทำอะไรเลยพังแล้ว บารากุอย่าเพิ่งพังนะ เอ้ย ยังใช้ได้อีก1วันนะครับ โอ้ ก็ยังดีอีก1วันนะครับ มาครับ ก็โอ้โห แทบจะไม่ได้พัก เชิญครับ โต๊ะที่1เลยนะ เอาเป็น coffee แล้วก็รสนมนะครับ เชิญตามสบายครับ แล้วพวกเองอย่าลืมจ่ายตังค์กันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะติดคุกนะ ไอ้3ตัวเมื่อกี้มันต้องโดนนะครับ มันต้องโดน แล้วก็เดี๋ยวผมขอเตรียมกาแฟหน่อยนะครับ กาแฟก็ใกล้จะหมดละ ส่วนแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย เราต้องลองทำแฮมเบอร์เกอร์เหรอ อ๋อ เราจะต้องสั่งเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ เช่นเนื้อหมูอะไรพวกนี้ป่ะ เนื้อวัวนะครับ อ๋อ นอกจากเครื่องปรุงแล้วเนี่ยจะต้องสั่งพวกแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้อมาด้วยเหรอ อันไหนเนี่ยขอดูหน่อยนะครับ อ๋อ นี่ไง burger meat นะครับ มันจะเป็นพวกหมูนะ ต้องสั่งมาแยกนะครับ โอ้โห ก็นึกว่ามาเป็นชุดนะ สั่งมาครับ สั่งมาสัก2ก่อนนะครับ โอเค ผมสั่งเป็น Amazon เลยนะ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ 3.9 เอง แล้วก็ได้ของเร็วด้วย เชิญครับ โต๊ะที่1ว่าง เข้าไปเลย เอาเป็น coffee แล้วก็รสนม ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อแฮมเบอร์เกอร์มากันก่อนนะครับ นี่ไงมาส่งละ หยิบไปทั้งกล่องเลยนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากล่องไปไว้ข้างในร้านนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็หยิบออกมาครับนี่ไงเป็นเนื้อนะครับ แล้วก็มาฉีกใช่ไหม อ๋อใส่ไม่ได้เหรอ งั้นก็เดี๋ยวเราต้องลองดูวิธีทำนะครับ เขาบอกว่าให้ไปดูวิธีทำแฮมเบอร์เกอร์ ในคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูหน่อยก็ได้นะครับ ว่ามันทำยังไงเนาะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะอะไรให้เรียบร้อยก่อน ก็มาดูกันครับแฮมเบอร์เกอร์มันทำยังไง แฮมเบอร์เกอร์นี่ไงครับคลาสสิกเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ขอดูเป็นชีสเบอร์เกอร์ละกันนะครับ เราจะต้องเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปปิ้ง อ๋อ ไปปิ้ง ข้างๆนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมาใช่ไหม โอเค ต้องพลิกด้วยนะครับ จากนั้นก็มาที่โต๊ะ Cooking Station นะครับ เพื่อทำการปรุง แล้วก็หยิบขนมปังมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ใส่ผักเข้าไปนะครับ ใส่มะเขือเทศด้วย หัวหอมต่อนะครับ แล้วก็ใส่ เนื้อเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ชีส โอเค พอเข้าใจละ จากนั้นก็ประกบให้เรียบร้อยใช่ปะ แล้วก็จบครับ เสิร์ฟได้ เอาละ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวรับเมนูก่อน ลูกค้าเอาอะไรบ้างเชิญครับ โต๊ะที่หนึ่ง เอาละก็เดี๋ยวเราไปทำแฮมเบอร์เกอร์กันต่อนะครับ แฮมเบอร์เกอร์เราต้องเอา นี่เลย เนื้อใช่ไหมมาที่ grill นะครับ นี่ไงมันก็จะ ขึ้นมานะครับให้เราทำใช่ปะ แล้วก็ต้องรอไหมต้องพลิกหรือเปล่า ปึ๊บเรียบร้อยครับได้แล้วนะ หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาที่ Cooking Station นะครับ จากนั้นก็ตามคลิปเลยเราจะต้องเอา ขนมปังนะครับ เอ้ย ตาผ้า เอ้ย ง่วงเฉย เดี๋ยวขอไปเติม stamina ก่อนนะครับ ลืมดูเลย ลืมดูหลอดพลังงานนะครับ โอเค เต็มร้อยครับพลังงานเรา แล้วก็ไอหมอนี่เห็นไหม เห็นแดงๆไหม เดี๋ยวต้องเจอนะครับ ไอพวกนี้ จริงๆแล้วผมอยากเหมือนอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะที่มันเอาถือไม้ไปทุบได้ใช่ไหมไอ้พวกที่มันชอบชิ่งอะ <laughs> ทุบกันอย่างมันนะครับผมบอกเลย แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เงินอีกแล้ว เราต้องรอตำรวจนะครับ ตำรวจมานะครับ เราถึงจะได้เงินคืนนะ ส่วนตรงนี้ก็เรามีเงินอยู่ อุ้ย 258 แล้วเหรอ เฮ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เก็บเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำแฮมเบอร์เกอร์กันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรับออเดอร์ก่อนดีกว่า เชิญครับ อันนี้ ปฏิเสธไปเลยมันจะหมดหลอดนะครับ อันนี้เต็มหลอดเลย 2 คนเชิญ ทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นนมอย่างเดียวนะ ไม่เอากาแฟเลยเหรอ กาแฟหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ อยากขายแล้วเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย <laughs> ของใหม่นะ อยากทำแฮมเบอร์เกอร์ขายแล้วครับผม โอเค ก็ลูกค้ากำลังฟินกันได้ที่เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เราก็มาทำแฮมเบอร์เกอร์กันต่อนะครับทุกคน เอาขนมปังมาวางใช่ไหมใส่ผักลงไปนะครับปึ๊บ ใส่มะเขือนะอุ้ยน่ากินจัด ใส่หอมนะครับแล้วก็เอาเนื้อมาโปะ โอ้ แล้วก็ชีสครับอันนี้แหละที่ทำให้แฮมเบอร์เกอร์มันอร่อยนะครับนั่นก็คือชีสนะ โอเคเสร็จแล้วครับอันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์เกอร์คลาสสิกล่ะเมื่อกี้ที่เราดูมันคือชีสเบอร์เกอร์นะครับ มันมีพวกเบอร์เกอร์คลาสสิกด้วยนะ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ปลานะครับ อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายปะ ไหนขอดูคลาสสิกหน่อยนะครับ คลาสสิกเนี่ยเขาจะใส่อะไรบ้าง อ๋อคลาสสิกจะไม่ใส่ชีสนะครับ โอเคโอเคคลาสสิกเนี่ยจะไม่ใส่ชีสก็คือโปะขนมปังไปเลยใส่ทุกอย่างยกเว้นชีสนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอปิดร้านก่อนไม่ไหว <laughs> ทำงานมาทั้งวันเลยแล้วก็ผมขอปิดร้านก่อน ผมจะได้อัปเกรดร้านอะไรนะครับโอ้โหโดนรีวิวแย่จัดดูลูกค้าอย่างเยอะเลยนะทุกคนทำเป็นเล่น แล้วก็ตอนนี้เราจะต้องจ่ายอะไรเนี่ย เราจะต้องไปที่สภานะครับ สภาเมืองนะ แล้วก็ไปจ่ายเงินที่เราติดเอาไว้ด้วยเฮ้ยเราติดหนี้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ไม่เห็นบอกตั้งแต่แรกฮัลโหล แล้วเราติดหนี้เท่าไหร่อ่ะ ไหนลองมาดูหน่อยนะครับปิดยังเนี่ยลองจ่ายดิเท่าไหร่ มันไม่บอกด้วยนะครับว่าจ่ายเท่าไหร่เนี่ย เอาลองจ่ายดูนะ อ๋อ50 ดอลลาร์ครับโอเคนึกว่าจ่ายเยอะ แล้วก็นี่ไง <laughs> ให้เราลองทำการจ้างนะครับพวกนักแสดงเต้นมานะครับ นี้ผมก็คิดว่าอยากจ้างอยู่นะ แล้วก็มีจดหมายมานะครับไปอ่านหน่อยคุณได้ทำการจ่ายเงินที่ติดไว้หมดแล้วโอเค ไปติดอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่วะงงเลย ส่วนถ่านตอนนี้ถ่านตรงนี้เหลือ2นะครับถ่านตรงนี้เหลือ2ถ่านผมจะหมดเว้ย อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็คือ พวกเนื้อเนี่ยใช้อันต่ออันเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งพวกเนื้อแฮมเบอร์เกอร์มานะ เราจะสั่งมาทุกแบบเลยเนาะมันจะมีรส หมูกับรสปลานะครับรสปลา 2.5 ดอลลาร์นะครับแล้วก็รสเนื้อเนี่ย จะ3ดอลลาร์นะครับ สั่งมาอย่างละ5นะครับโอเคอย่างละ5ผมคิดว่าบารากุเนี่ยเราจะพังพอดีเลยนะครับผมจะสั่งมา2นะเพราะว่าผมจะขยายร้านด้วยการที่เราจะขยายโต๊ะเนี่ยแสดงว่าเราต้องมีบารากุเพิ่มขึ้นอีก1อันใช่ไหมมันจะกลายเป็น2โต๊ะนะครับ เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็มีเงินอยู่ที่164ผมจะอัปเกรดนะครับนี่เลยโซฟา อัปเกรดได้สักทีนะครับจัดมา70ดอลลาร์ นี่ไงอยู่มุมห้องเลยนะครับจุดแบบโคตรอับ <laughs> มุมอับจัดๆนะครับ อยู่ตรงมุมห้องเลยอะ แล้วก็ร้านเรานี่สกปรกมากเลยนะ เอาไว้ก่อนนะครับ ไม่มีเวลาทำเลย ส่วนถ่านเนี่ยถ่านผมต้องสั่งถ่านมาเพิ่มถ่านแล้วหมดนะครับ ลืมไปนะ ถ่านเนี่ยจะสั่งเป็น Amazon เลยละกัน จะได้มาเร็วๆนะครับ Amazon 10 ดอลลาร์เลยนะทุกคน สั่งมา2นะครับ เงินเหลือ 73 ดอลลาร์นะครับ พอที่จะจ่ายค่าจ้างนักแสดงมาพอดีเลยนะครับ เราจะจ้างนักแสดงตอนเราเปิดร้านนะ ตอนนี้เราปิดอยู่ รอสักครู่นะครับ กำลังจะจัดของเนาะ อันนี้ไง มาส่งกันแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาแหละ ผมจะเอากล่องพวกนี้ไปไว้ในร้านนะครับทุกคน เอาละเรียบร้อยครับ เราสั่งอะไรมาบ้างเนี่ยลืม อันนี้น่าจะเป็นกล่องถ่านนะครับ เอากล่องถ่านออกมาเลยละกัน แล้วก็ไอ้2ชิ้นตรงนั้นผมลืมไปละ เราสั่งอะไรมานะ หยิบออกมาเดี๋ยวก็รู้นะครับ <laughs> ความจำปลาทองอยู่แล้วเนี่ย ใส่เข้าไปเต็มนะครับ เอาตรงนี้มาใส่ด้วยนะ ตรงนี้เหลือแค่2ก้อนเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาถ่านก้อนใหม่นะครับ มาเติมตรงนี้ โอเค เสบียงเต็มนะครับ แล้วก็พวก ใบสำเร็จรูปก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปรุงมาเพิ่มนะครับ ผมคิดว่านะผมจะปรุงรส Lady Killer นะครับ part ที่แล้วเนี่ยปรุงไปแล้วแล้วมันก็หายไปกับตาเลยนะ ครั้งนี้เราจะต้องปรุงมาให้สำเร็จให้ได้นะครับ อันนี้เป็นบารากุ อ๋อ เออใช่ ลืมไป <laughs> ลืมจริงๆนะเนี่ย จริงจังเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาปรุง Lady Killer กันนะครับ สมุนไพรเรายังเหลืออยู่ ต้มไป Lady Killer ใช้อะไรบ้างนะ ใช้เป็น mango นะครับ mango yellow นี่ไง mango นะครับ หยิบมาปรุงไปนะครับ แล้วก็เป็นเลมอนนะครับ เลมอนอยู่ไหนนี่ไง ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็ใส่ใจลงไปด้วยนะครับ เราก็จะได้เป็น Lady Killer นะทุกคน มาแล้วครับ เป็นรสชาติที่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอาไปขายเนี่ย เราสาวๆเขาจะเป็นยังไงครับ เปลี่ยนเรื่องนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะ โอเค ทำการเปิดร้านได้เลยนะครับ มาครับ มาครับ ร้านเราพร้อมแล้วสำหรับ2ที่นั่งนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็พร้อมแล้วนะครับ เราสามารถปรุงอันนี้ได้เลยปะ ผมคิดว่าเราย่างไว้รอเลยก็ได้นะครับเนี่ย ใช่ไหม มันเหมือนจะไม่มีเวลาที่จะหมดอายุนะครับ เราก็ปิ้งทิ้งไว้ แล้วก็วางทิ้งไว้นะครับ รอปรุง วางเนื้อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจ้างกันเลยดีกว่านะ รู้สึกว่าจ้างรอบนึงเนี่ยมันจะ5ชั่วโมงนะครับ เห็นไหม ค่าจ้างเนี่ย50 ดอลลาร์นะครับทุกคน แดนเซอร์เลเวล1นะครับ มีเลเวลด้วยเหรอ ไหนขอดูหน่อยดิ อ๋อ ดึงดูดลูกค้าบวก10นะครับ ได้ tip rate บวก2นะ โอ้โห ใครมันจะไปอยากเข้าร้านกูวะ ผมก็นึกว่าเป็นสาวๆมาเต้นนะทุกคน ที่ไหนได้ มันเป็นมาสคอตของ Adidas นะครับ เฮ้ย จ้างดีไหมเนี่ย พอเห็นสภาพคนมาเต้นแล้วกูเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยเลยนะครับ เห็นคนเต้นเนี่ย ให้ดูอีกที โอ้โห บาดใจเหลือเกิน ผมนี่แทบอยากจะเอาตาไปจุ่มน้ำล้างตานะครับ ดูมันเต้น โอ้โห สเต็ปอย่างมา นี่มันเลเก้ดีกว่า มาจ้างก็จ้างวะ ลองดูกันสักตั้งนะครับ มา จ้างมา5ชั่วโมงนะครับ แล้วตอนนี้มีลูกค้ามาละ เราร้านเรานี่โคตรสกปรกเลย <laughs> เชิญครับเจ๊ มาคนเดียวเชิญโต๊ะทีหนึ่งครับ เจ๊แกเอาเป็นนี่ไง Lady Killer นะครับ ผมบอกแล้วรสชาตินี้ สุภาพสตรีทั้งหลายจะต้องติดใจนะครับ เชิญเลย ผมจะไปดูนะครับว่าเจ๊แกจะออกอาการยังไงนะ กาแฟใช่ไหม กาแฟ1แก้วนะครับ แล้วก็ เพิ่มความฟินด้วย Lady Killer นะครับ Lady Killer นี่ไง จัดไปใส่ถ่านเข้าไปด้วยนะครับ รอบนี้จะใส่ใจเข้าไปเยอะเป็นพิเศษนะ แล้วก็เชิญครับเจ๊ มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ถ่านร้อนด้วยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูอาการเจ๊แกหน่อยว่าจะล่องลอยขนาดไหนนะครับ นี่แหละรสชาติที่ฉันต้องการ ฟินมากเลย แน่นอนครับ ก็ขึ้นชื่อว่า Lady Killer นะ แล้วนักแสดงเราเมื่อไหร่จะมาเนี่ย <laughs> ลูกค้าออกร้านแล้วนักแสดงยังไม่มาเลยทุกคน เฮ้ย ยังไงเนี่ย เก็บตังค์ก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์โต๊ะด้วย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมติดบั๊กอะ แล้วก็ <laughs> ดูเหมือนว่าผมไม่ได้เซฟไปด้วย เพราะว่าเราไม่ได้นอนเลยนะทุกคน โอ้โห มาติดบั๊กอะไรตรงนี้ เนี่ยนะครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่นะ ลูกค้ามาเต็มเลยทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวก็ part นี้เดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับ โอ้โห ดันมาติดบั๊กซะนี่ ยังไม่ดูนักแสดงเลยนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ